น้องเอมิลี่เดินช้อปปิ้งเป็นเพื่อนมาม้า โอ้ยน่ารักทุกช็อต เป็นอีกทายาทคนบันเทิงที่กำลังมาแรงมากๆสำหรับน้องเอมิลี่ ลูกสาวของนักแสดงนางแบบสาวอย่างซาร่าคาซิงกินี เพราะว่ายิ่งโตก็ยิ่งน่ารักน่าเอ็นดู แถมยังจ้ำม่ำสุดๆ ทำเอาแฟนๆเรียกไม่ขาดเลยว่าเต้าอ้วน ซึ่งคุณแม่ซาร่ามักออกมาอัปเดตภาพความน่ารักน่าเอ็นดู ออกมาให้ติดตามกันตลอดเรียกได้ว่าใครเห็น เป็นต้องหลงรักสาวน้อยคนนี้จริงๆ ซึ่งล่าสุดคุณแม่คนสวย ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพความน่ารักน้องเอมิลี่ ตอนที่กำลังเดินช้อปปิ้งพร้อมแคปชั่น มาช้อปปิ้งเป็นเพื่อนมัมมี่หรอคะ เปล่าค่ะ เอมิลี่แค่สนไปทั่วร้านเฉยๆ งานนี้ทำเอาเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงรวมถึงแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลย ว่าน่ารักโคตรๆ so cute มากค่ะ น่ารักน้องโตเร็วมาก พัฒนาการดีมากๆค่ะแม่ so cute girl นั่นเองล่ะค่ะ